สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Beyond Gravity นะคะ เคยสงสัยไหมคะว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้รับสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวจริง ๆ โลกของเราจะเปลี่ยนไปยังไง
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่สำรวจคำถามนี้กันค่ะ กับหนังไซไฟคลาสสิกเรื่อง Contact
ใช่ครับ สร้างจากนิยายของ Carl Sagan นักดาราศาสตร์คนสำคัญเลย
การคุยของเราวันนี้ก็จะอิงจากบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นนะคะ ที่เชื่อมโยงพล็อตเรื่องของ Contact เนี่ยเข้ากับหลักฟิสิกส์จริง ๆ
ครับทำให้หนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่มีความสมจริงทางวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังด้วย
เป้าหมายเราก็คือจะมาดูกันว่าแก่นคิดสำคัญของหนังกับสิ่งที่ Carl Sagan อยากจะสื่อคืออะไร แล้วก็หลักวิทยาศาสตร์ที่เขาใส่เข้ามาที่ทำให้เรื่องมันทรงพลังมากเชื่อถือมากขนาดนี้มีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มกันที่ตัวละครเอกก่อนเลย ดรเอลลี่ แอโรเวย์
นักวิทยาศาสตร์หญิงที่ทุ่มเทมาก ๆ ให้กับโครงการ SETI ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โครงการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลก หรือ Search for Extraterrestrial Intelligence ความฝันของเขาเลยคืออยากพิสูจน์ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาล
วิธีการของเขาก็คือใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมคะ คอยฟังสัญญาณจากที่อื่น
ครับ เหมือนเงี่ยหูฟังเสียงกระซิบจากดาวไกลๆ ผ่านคลื่นวิทยุ
แล้วเขาก็เจอจริง ๆ เหรอคะ
ครับ ความพยายามเป็นผล เขาตรวจเจอสัญญาณที่มันซับซ้อน ชัดเจน ไม่ใช่สัญญาณรบกวนธรรมชาติแน่
โอ้โห แล้วมาจากไหนฮะสัญญาณนั้น
ๆ ตามต้นตอไปได้ถึงดาวเวกาครับ อยู่ห่างจากโลกเราประมาณ 26 ปีแสง
26 ปีแสง นั่นหมายความว่าสัญญาณนี้ต้องใช้เวลาเดินทาง 26 ปีเลยสิคะกว่าจะมาถึงเรา
ถูกต้องครับ เดินทางด้วยความเร็วแสงเลย นี่ก็เป็น detail เล็ก ๆ ที่บอกสเกลความใหญ่ของอวกาศกับเวลาที่เราคุยกันอยู่
แล้วทำไมต้องเป็นคลื่นวิทยุคะ มันเหมาะที่สุดเหรอสำหรับการติดต่อข้ามดาวแบบนี้
สุดแล้วตามทฤษฎีไอน์สไตน์
ค่ะ
2. คือมันเดินทางผ่านพวกฝุ่นก๊าซในอวกาศได้ดีกว่าแสงที่เราเห็น แล้วก็มีสัญญาณรบกวนธรรมชาติน้อยกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าช่วงอื่น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ๆ ก็เลยเป็นตัวเลือกที่แบบสมเหตุสมผลที่สุดถ้าใครจะส่งสัญญาณไกลๆ ข้ามอวกาศ
แสดงว่า Carl Sagan เขาเลือกวิธีการนี้โดยอิงวิทยาศาสตร์จริง ๆ เลยเนอะทำให้การค้นพบของดรเอลลี่ดูน่าเชื่อถือมาก แล้วพอถอดรหัสสัญญาณได้ล่ะคะ เจออะไร
อันนี้แหละครับที่พีคตอนแรกที่ถอดได้เนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวครับ
ภาพอะไรคะ
ภาพถ่ายทอดสดพิธีเปิดโอลิมปิกที่เบอร์ลิน ปี 1936 ที่มีฮิตเลอร์นะครับ
อะไรนะคะ โอลิมปิกปี 36 สัญญาณทีวีเก่าของเราเหรอ
ใช่เลยครับ เป็นสัญญาณโทรทัศน์แรก ๆ ที่เราเคยส่งออกไป แล้วมันก็เดินทางออกไปในอวกาศด้วยความเร็วแสง
โอ้โห นี่มันสุดยอดเลย การส่งสัญญาณเก่ากลับมา เหมือนกับจะบอกว่า เฮ้ เรารู้ว่าพวกคุณอยู่ตรงนั้นนะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการยืนยันการติดต่อที่ฉลาดมาก แต่มันยังไม่หมดแค่นั้น
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ ในสัญญาณเดียวกันนั้นน่ะ มันมีข้อมูลชั้นที่สองซ่อนอยู่ ซับซ้อนกว่าเดิมมาก พอถอดออกมาหมด กลายเป็นพิมพ์เขียวครับ
พิมพ์เขียว พิมพ์เขียวอะไรคะ
พิมพ์เขียวสำหรับสร้างเครื่องจักรกลขนาดใหญ่บางอย่าง
หา เครื่องจักรจากต่างดาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเรื่องเครื่องจักรนะคะ ขอถามเรื่องสัญญาณทีวีก่อน ไอเดียที่ว่าสัญญาณเราหลุดไปในอวกาศให้ต่างดาวรับได้นี่มันเป็นไปได้จริงแค่ไหนคะ
เป็นไปได้จริงเลยครับ แล้วก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาด้วย สัญญาณวิทยุ ทีวี เรดาร์ที่เราใช้กันเนี่ย มันรั่วไหลออกไปในอวกาศด้วยความเร็วแสงตลอดเวลา
จริงเหรอคะ
ครับ เหมือนฟองสบู่ขยายรอบโลกเลย เรียกว่า radio bubble ตอนนี้พวกสัญญาณแรก ๆ ของเราก็ไปไกลหลายสิบปีแสงแล้ว
แปลว่า ถ้ามีใครอยู่แถวดาวเวกาจริง ๆ เมื่อ 26 ปีก่อน เขาอาจจะเห็นภาพฮิตเลอร์เปิดโอลิมปิกจริง ๆ เหรอคะเนี่ย
ตามทฤษฎีคือใช่เลยครับ ซึ่งการใส่ detail นี้เข้ามา มันทำให้เห็นว่าเซกันพยายามผูกเรื่องกับความเป็นจริงมากแค่ไหน ทีนี้พอกลับมาที่พิมพ์เขียว พอข่าวนี้ออกไปเท่านั้นล่ะครับ
โกลาหลเลยสิคะ
โกลาหล ความขัดแย้งมาเต็มเลยครับ ทั่วโลก
ก็ได้ล่ะค่ะ การยืนยันว่ามีมนุษย์ต่างดาว แถมส่งแบบสร้างเครื่องจักรมาให้อีก มันต้องสั่นสะเทือนทุกวงการอยู่แล้ว วิทยาศาสตร์ การเมือง ศาสนา
ใช่ครับ ตรงนี้เรื่องสะท้อนความจริงได้ดีมาก มันโชว์insight สำคัญที่เซกันอยากจะบอกเลยคือ การติดต่อครั้งนี้มันไม่ได้ทดสอบแค่เทคโนโลยีนะ แต่มันทดสอบความเป็นมนุษย์ของเราเอง
ทดสอบความเป็นมนุษย์ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือพอมีพิมพ์เขียวมาปุ๊บ สังคมแตกเลย ฝ่ายวิทยาศาสตร์อย่างเอลลี่ก็มองว่า โอ้โห โอกาสยิ่งใหญ่ อยากสร้าง อยากรู้
ค่ะ
ฝ่ายการเมือง ความมั่นคงก็กลัว ภัยคุกคามหรือเปล่า เทคโนโลยีเหนือกว่าเอาไปทำอะไรไม่ดีไหม หรือกลัวชาติอื่นสร้างได้ก่อน
แล้วทางศาสนาล่ะคะ มีบทบาทเยอะเลยใช่ไหม
เยอะมากครับ กลุ่มศาสนาต่างๆ ก็ตีความกันไปคนละทางเลย บางกลุ่มก็ว่าพระเจ้ามาแล้ว สารจากสวรรค์ บางกลุ่มก็ว่าบททดสอบศรัทธาครั้งใหญ่ หรืออาจจะเป็นปีศาจมาล่อลวง
อืมหือ
คำถามใหญ่ที่เถียงกันทั้งโลกคือ เราควรสร้างเครื่องจักรนี้ไหม ของขวัญหรือม้าโทรจัน
โห ประเด็นนี้เห็นชัดเลยนะคะว่า วิทยาศาสตร์มันไม่เคยอยู่เดี่ยวๆจริง ๆ มันผูกกับการเมือง สังคม ความเชื่อตลอดเลย
ใช่เลยครับ เซแกนอยากชี้ตรงนี้แหละ สถานการณ์ในเรื่องมันเหมือนกระจกสะท้อนโลกเราเลย การตัดสินใจว่าจะสร้างหรือไม่สร้างเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่มันวัดวุฒิภาวะของมนุษยชาติ ว่าเราพร้อมจะก้าวข้ามความกลัว ความแตกแยก เพื่อไปหาความเข้าใจที่ใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายสร้างไหมคะ
ก็หลังจากเถียงกันหนักมาก สุดท้ายนานาชาติก็ตัดสินใจร่วมมือกันครับ ทุ่มเงินมหาศาลสร้างเครื่องจักรตามแบบแปลน แม้จะยังกลัวๆกันอยู่
แล้วหน้าตามันเป็นยังไงคะ เครื่องจักรที่ว่า
เป็นโครงสร้างโลหะใหญ่มากๆครับ มีวงแหวนใหญ่ๆ ซ้อนกันหลายวง หมุนได้อิสระเร็วมากๆด้วย ตรงกลางมีแคปซูลกลมๆ ให้คนนั่งได้คนเดียว
แล้วมันเดินทางยังไงคะ ไม่เห็นมีจรวด
นั่นน่ะสิครับ มันไม่มีเครื่องยนต์แบบที่เราคุ้นเคยเลย คำตอบก็คือ เครื่องนี้มันไม่ได้เคลื่อนที่ในอวกาศแบบปกติ
อ้าว แล้วยังไงคะ
มันถูกสร้างมาเพื่อเปิด แล้วก็เดินทางผ่านสิ่งที่เรียกว่ารูหนอนครับ wormhole
รูหนอน คำนี้ได้ยินบ่อยมากในหนังไซไฟ ตกลงในทางฟิสิกส์มันคืออะไรกันแน่คะ ประตูมิติ
แนวคิดเรื่องรูหนอนเนี่ย มันมีรากฐานมาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์จริง ๆ นะครับ
อ๋อ ของไอน์สไตน์เหรอคะ
ครับ ลองนึกภาพง่าย ๆ ว่าอวกาศเวลา space time ของเราเหมือนแผ่นกระดาษแผ่นใหญ่ ๆ
ค่ะ
ปกติจะไปจากจุด A ไป B ก็ต้องลากเส้นไปบนกระดาษใช่ไหมครับ แต่รูหนอนเนี่ยเหมือนเราพับกระดาษให้ A กับ B มาอยู่ใกล้กัน แล้วก็เจาะรูทะลุหากันเลย
อ๋อ เหมือนทางลัด
ใช่ครับ เป็นทางลัดหรือสะพานข้ามมิติ Einstein-Rosen Bridge ที่เชื่อมจุด 2 จุดที่อาจจะอยู่คนละฝั่งจักรวาลกันเลยก็ได้
ฟังดูเหมือนทางด่วนข้ามจักรวาลเลยนะคะ จากที่ต้องเดินทางเป็นล้านปี อาจจะเหลือแค่แป๊บเดียว
ใช่ครับ นั่นคือคอนเซปต์หลักเลย แล้วที่เจ๋งมาก ๆ คือ Carl Sagan เนี่ยเขาไม่ได้แค่เอาคำว่ารูหนอนมาใช้เฉย ๆ นะ
ค่ะ
เขาไปปรึกษาคิป ธอร์นเลยนะครับ นักฟิสิกส์ทฤษฎีระดับโลก คนที่ได้โนเบลเรื่องคลื่นความโน้มถ่วงนั่นแหละ
สุดยอด ปรึกษาทำไมคะ
ให้ช่วยคำนวณช่วยออกแบบว่า รูหนอนในเรื่อง Contact เนี่ยควรจะเป็นยังไงทำงานยังไง ให้มันสอดคล้องกับหลักฟิสิกส์มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ตอนนั้น
โห ละเอียดมาก แสดงว่าเคารพวิทยาศาสตร์จริง ๆ ไม่ใช่แค่แต่งให้สนุก แต่พยายามให้อยู่บนฐานความเป็นไปได้ด้วย แล้วพอสร้างเสร็จใครได้ไปคะ
ก็ต้องเป็นดรเอลลี่สิครับ แม้จะมีเรื่องการเมืองการคัดเลือกวุ่นวาย แต่สุดท้ายเขาก็เป็นคนที่เหมาะสมที่สุด ได้เป็นมนุษย์คนแรกที่จะเสี่ยงเดินทางผ่านรูหนอน
แล้วตอนเดินทางเป็นไงบ้างคะ ในหนังดูตื่นตามาก
ครับ หนังพยายามจำลองภาพออกมาพาวงแหวนหมุนเร็วๆ เกิดอะไรแปลกๆ แล้วแคปซูลก็ถูกทิ้งลงไปตรงกลาง เอลี่ก็เจอตัวเองพุ่งผ่านอุโมงค์แสงสี เห็นกาแล็กซี่เนบิวลาไหลผ่านไป เหมือนเดินทางผ่านโครงสร้างจักรวาลเลยครับ งดงามแล้วก็น่ากลัวไปพร้อมกัน
แล้วปลายทางล่ะคะ ไปเจออะไรเจอใครไหม
เขาไปโผล่ที่เหมือนชายหาดนะครับ สวยแปลกๆ ท้องฟ้าดาวไม่คุ้นเลย แล้วก็ได้เจอตัวตนที่หน้าตาเหมือนพ่อของเขาที่เสียไปแล้ว
เหมือนพ่อ
ครับ ซึ่งพ่อก็อธิบายว่าชายหาดนี้สร้างจากความทรงจำของเอลี่เอง ให้รู้สึกสบายใจคุยกันง่าย
หมายความว่านั่นไม่ใช่ร่างจริงของเอเลี่ยน แต่เขาเลือกมาในรูปแบบที่มนุษย์คุ้นเคย
ๆ ใช่ครับ เป็นการสื่อสารที่ลึกซึ้งมาก บอกว่าอารยธรรมนี้เขาก้าวหน้าไปไกล ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือความเข้าใจจิตใจด้วย เขาไม่ได้จะมาข่มขู่แต่ต้องการเชื่อมต่อ การมาในร่างพ่อก็คือเข้าใจเอลี่มากๆ
เป็นฉากที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ แต่ขอกลับมาที่ฟิสิกส์รูหนอนนิดนึง ถึงจะปรึกษาคิปทอนแล้ว การเดินทางแบบนี้ในความเป็นจริงมันมีอุปสรรคอะไรไหมคะ
มีอุปสรรคใหญ่เลยครับ คือ แม้ทฤษฎีจะบอกว่ารูหนอนอาจจะเกิดได้ทางคณิตศาสตร์ แต่การจะทำให้มันเสถียรพอให้ยาน หรือแม้แต่แสงผ่านไปได้โดยไม่ยุบตัวไปซะก่อนเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีสสารชนิดพิเศษมาค้ำปากทางมันไว้ครับ เรียกว่าสสารประหลาด exotic matter
สสารประหลาด ชื่อแปลกจังมันคืออะไรคะ
มันเป็นสสารตามทฤษฎีที่มีคุณสมบัติแปลกๆครับ เช่น มีความดันเป็นลบ หรือมวลเป็นลบ ซึ่งจะทำให้มันมีแรงโน้มถ่วงแบบผลักออก แทนที่จะดึงดูดเหมือนสสารปกติ
อ๋อ
นักฟิสิกส์เชื่อว่าแรงผลักจากสสารประหลาดนี่แหละ ที่อาจจะใช้ค้ำให้รูหนอนเปิดอยู่ได้นานพอให้เดินทางผ่านไป
แต่ปัญหาคือเรายังไม่เคยเจอหรือสร้างมันไม่ได้
ถูกต้องครับ จนถึงตอนนี้เรายังไม่เคยเจอหรือสร้างสสารประหลาดที่มีพลังงานลบ มวลลบ ได้ในปริมาณมากพอเลย นี่คือกำแพงสำคัญที่ทำให้รูหนอนยังเป็นแค่แนวคิดในทางทฤษฎียังใช้จริงไม่ได้ครับ ซึ่งในเรื่อง Contact เขาก็ไม่ได้อธิบายว่าต่างดาวทำได้ยังไง ก็เว้นช่องนี้ไว้
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพอดรเอลลี่กลับมาโลกเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ไม่จบครับ นี่คือจุดพลิกผันที่ซับซ้อนพ้าชัยที่สุดเลย เพราะพอกลับมาข้อมูลมันขัดแย้งกันรุนแรงมาก
ขัดแย้งยังไงคะ
คือจากประสบการณ์ตรงของเอลลี่เนี่ย เขาเดินทางใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 18 ชั่วโมงเลยนะ เจอเอเลี่ยนคุยกัน
ค่ะ 18 ชั่วโมง
แต่สำหรับคนที่ศูนย์ควบคุมบนโลก พวกเขาเห็นแค่ว่า พอเครื่องเริ่มทำงานปุ๊บ แค่เสี้ยววินาที แคปซูลก็ร่วงกลับลงมาเลย
อะไรนะคะ 18 ชั่วโมงของเอลลี่เท่ากับแค่เสี้ยววิบนโลก เวลาเดินไม่เท่ากันเหรอคะ
ใช่ครับ ตามที่คนบนโลกเห็นคือแบบนั้นเลย แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ ไม่มีหลักฐานทางกายภาพอะไรเลยที่บอกว่าเอลี่ไปไหนมาจริง
อ้าว
ๆ กล้องวิดีโอที่ติดไปก็บันทึกได้แค่ภาพซ่าๆ สัญญาณรบกวนว่างเปล่าตลอด แต่มันมีอย่างหนึ่งที่แปลก
อะไรคะ
เทปที่เป็นภาพซ่าๆนั่นน่ะ ดันมีความยาว 18 ชั่วโมงพอดีเป๊ะ
โอ้โห นี่มันพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยสิคะ มีแค่คำพูดของเอลลี่กับวิดีโอเปล่าๆที่ยาว 18 ชั่วโมง
ใช่ครับ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเชื่อ แล้วในทางฟิสิกส์ล่ะครับ มันอธิบายได้ไหมเรื่องเวลาไม่ตรงกันแบบนี้
นั่นสิคะ หรือเป็นเรื่องแต่งไปเลย
มีคำอธิบายครับ อันนี้ก็เป็นอีกความฉลาดในการผูกเรื่องกับวิทยาศาสตร์ ปรากฏการณ์ที่เวลาต่างกัน อธิบายด้วยหลักการยืดหดของเวลา หรือ time dilation ครับ
Time dilation
มาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์แล้วครับ ทฤษฎีนี้บอกว่า เวลาไม่ใช่ค่าสากลที่เดินเท่ากันสำหรับทุกคน แต่มันสัมพัทธ์ คือขึ้นอยู่กับผู้สังเกต ความเร็ว สนามความโน้มถ่วง มีผลต่อเวลาหมดเลย
หมายความว่าไงคะ
ง่ายๆ คือ คนที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ อย่างแอลลี่ ที่อาจจะผ่านรูหนอนด้วยความเร็วสูง หรือผ่านความโน้มถ่วงแปลกๆ เนี่ย เวลาของเขาจะเดินช้าลง เมื่อเทียบกับคนที่อยู่นิ่งกว่า อย่างคนบนโลก
อ๋อ แปลว่าในทางทฤษฎีเป็นไปได้ที่ 18 ชั่วโมงของแอลลี่ จะเท่ากับแค่เสี้ยววิบนโลกจริง
ตามหลัก time dilation มันคือเป็นไปได้ครับ การใส่ detail นี้เข้ามา มันเลยตอกย้ำว่า แม้แต่ในเรื่องที่ดูเหนือธรรมชาติ ก็อาจมีฟิสิกส์รองรับอยู่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างศรัทธากับวิทยาศาสตร์ มันเบลอๆลงไปอีก
ๆ น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แค่ detail เล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ยังอิงวิทยาศาสตร์ได้ ทำให้หนังเรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่ผจญภัยในอวกาศจริง ๆ สรุปแล้ว แก่นหลักหรือหัวใจของ Contact ที่ Carl Sagan อยากสื่อถึงเราจริง ๆ คืออะไรคะ
ผมว่าแก่นสำคัญมันไม่ใช่แค่เราเจอเอเลี่ยนไหม แต่เป็นการตั้งคำถามกลับมาที่ตัวเราเองครับ ว่ามนุษยชาติพร้อมหรือยังที่จะเจอกับความจริงที่ใหญ่กว่าตัวเอง ความจริงที่ว่าเราอาจไม่ใช่ที่สุดในจักรวาล เราพร้อมจะรับมือกับความรู้ใหม่ที่อาจจะสั่นคลอนความเชื่อ อัตลักษณ์ ศาสนาของเราไหม
เหมือนกับว่าการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก จริง ๆ แล้วมันคือการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองของมนุษยชาติด้วย
ใช่เลยครับ ผมเชื่อว่าเซแกนอยากบอกแบบนั้น เขาเป็นนักวิทย์ที่เชื่อในการหาความรู้ แต่ก็เข้าใจความเป็นมนุษย์ที่มีทั้งความอยากรู้ ความกลัวศรัทธา ความขัดแย้ง การค้นหาเนี่ย ไม่ว่าคำตอบจะเป็นไง มันสำคัญที่กระบวนการครับ มันผลักดันให้เราพัฒนาวิทยาศาสตร์ ตั้งคำถามกับตัวเอง ทบทวนมุมมองที่เรามีต่อโลก ต่อจักรวาล และท้ายสุดคือเข้าใจที่ทางของเราในภาพใหญ่ของคอสมอส
เป็นบทสรุปที่ชวนคิดมาก ๆ ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อยอดนิดนึงค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือถ้าสมมุติว่าอนาคตเกิดการติดต่อขึ้นจริง แต่สถานการณ์มันคล้ายใน Contact เป๊ะเลย คือมีแค่พยานบุคคลที่ได้สื่อสาร แต่หลักฐานอื่น ๆ มันคลุมเครือพิสูจน์ชัด ๆ ด้วยวิทยาศาสตร์ปัจจุบันไม่ได้คำถามคือ แล้วมนุษยชาติโดยรวมจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อคะ เราจะรับมือกับสภาวะที่ความจริงอันน่าทึ่ง มันอยู่กึ่งกลางระหว่างประสบการณ์ส่วนตัวกับการไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ยังไง มันเหมือนทางแพร่งที่ท้าทายทางวิทยาศาสตร์และศรัทธาไปพร้อมกันเลยนะคะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายด้วยน่าสนใจมาก ๆ เลย
ค่ะ ก็ฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันค่ะ ถ้ามีคำถามหรืออยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Beyond Gravity